นไม่ได้ขอบใจมากนะครับไม่ได้เลยค่ะนี้มหวานลูดเรากำลัง I love you นอนสิเ n ่าไม่ได้อ่ะชิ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 จ๊ะ อันไหนเอนไหนดีล่ะอันไหนดีอ่าจีนจีนเมาอ่าอ,อันนี้ออของป้านอยดีเยวป้าต่อให้ลูกใช่เจวป้าต่อให้อะอันนี้ดแก